แล้วอันนี้อะไรมาครับ
เกียร์
เหรอเอ้า
ใช่เพราะว่า
แยกกันมาเหรอ
ใช่เพราะว่าเกียร์มันยกลงมาแล้วไง
แล้วอาการมันเป็นไงครับ
คือมันเข้าได้แต่มันไม่ไป
เข้าได้แต่ไม่วิ่งแล้วเกียร์ทำอะไรมาหรือยัง
ใช่ครับก็เพิ่งถอดนี่แหละ ที่มันล้มมาแล้วมองหกเลย
อ๋อ
กิ้งมา
เหรอแล้วเป็นอู่แบบครับเนี่ยที่ถอด
ครับ
แต่ว่าลูกนี้ใส่แล้วไม่วิ่ง
ใช่ลูกนี้เพิ่งถอดมาจากรถอาการมัน
อาการดั้งเดิมแรกๆเลยคืออะไรเข้าแล้วไม่วิ่ง
ใช่อาการมันคือเข้าปุ๊บแล้วไม่ไปเลย
แล้วที่อู่แก้ไขอะไรไปบ้าง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับแค่ยกเกียร์มาเฉยๆก็กะว่าจะดูว่าโอเวอร์ฮอลหรือว่า
อ๋อยังไม่ทำอะไร อ่า อ่า
จะเปลี่ยนลูกใหม่อะไรยังไงมันจะดีกว่ากันแต่ถ้ามันซ่อมได้ก็คือซ่อมไป
ครับ อืมครับเดี๋ยว
แต่รถก็กำลังสไลด์กำลังตาม
แต่ก็คือคันนั้นไม่มีเกียร์ใช่ไหม
ไม่มี
โอเคเดี๋ยว
เกียร์อยู่ตรงนี้
ถอยเดี๋ยวยกลง
เข้ามาเลยนะ
เอาท้ายเข้ามาเลยครับเดี๋ยวเอายกวางไว้ เอาผ้าเอากระดาษปูขิง วางนี้นะมันขวางรถ Ford Everest ครับจาก อยุธยา อันนี้ถอดจากเกียร์มาก่อน เอาเกียร์มาก่อน กับเกียร์ 6R80 นะครับ เกียร์ 6R80 4 wheel นะครับอันนี้ถอดเกียร์มาแล้ว ยกลงไว้นี่เลย ระวัง torque ระวัง torque
มองมาช่วยยกก่อนเร็ว
ผมไปเปิดไฟนะ
ขึ้นมา ขึ้นนะ
เอาอะไรปิด torque เนี่ยเอาล็อก torque ไว้ก่อนเดี๋ยว torque หล่น
เอาโต้มาหาที่ล็อกท้องมานี่
แล้วมาล็อก torque ก่อน ลงวางไว้เลยเดี๋ยวรถตามมา รถกำลังมา 6R80 ครับ Ford Everest 4 wheel นะครับ อันนี้เกียร์มาก่อนเกียร์นำมาก่อนครับ เดี๋ยวรถกำลังมารถกำลังขึ้นสไลด์มา ครับ